สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้จอยจะทำผัดวุ้นเส้นใส่หมูจ้ะนะ แล้วก็จะทำพะแนงหมูจ้ะ ทำแบบน้ำแบบขลุกขลิกนะจ้ะ จะทำไปบ้านย่า เพราะว่าจอยจะไปนอนค้างบ้านย่าก็เลยจะทำเอาไปบ้านย่าจ้ะนะ ก็จะผัดวุ้นเส้นใส่หมู ก็ ไม่มีขึ้นช่ายนะเพื่อนๆนะ จอยไม่มีขึ้นช่าย จอยก็จะใส่ ผักที่จอยหาได้จ้ะนะ ก็จะมีกะหล่ำ แล้วก็มะเขือเทศ แครอท ต้นหอมนะขาดอย่างเดียวคือขาดไอ้นี่จ้ะ ขาดขึ้นช่าย นะอันนี้แล้วก็มีไข่จ้ะ ผัดง่ายๆสไตล์แค่สไตล์มันนะ อันนี้ก็วุ้นเส้นจ้ะได้แช่น้ำเอาไว้ละ อันนี้หมูจ้ะ ใส่หมูก็ได้ไม่ใส่ก็ได้จ้ะโทษทีนะเพื่อนๆนะ ไฟในบ้านจอยมันจะเป็นสีเหลืองจ้ะมันไม่ใช่เป็นสีมันไม่ใช่ไฟสีขาวเหมือนไฟนีออนบ้านเราเพื่อนๆมันมันจะเป็นไฟแบบ ไฟสีเหลืองนะจ้ะ ก็เลยดูแบบเหลืองมาทั้งบ้านนะจ๊ะนะมามาผัดกันเลยเพื่อนๆ เตรียมตัวผัดเลยจ้ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป กระเทียมสับจ้ะ ใส่ลงไปเลยไม่ต้องรอให้เขาร้อนจ้ะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะจอยไม่เจียวกระเทียมให้มันไหม้นะเพื่อนๆ ถ้ากระกระเทียมมันไหม้มันไม่อร่อยมันจะขมจ้ะ ใส่หมูลงไปจ้ะ ใครไม่ใส่หมูก็ได้นะ ไม่ชอบหมูก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ใส่ผักลงไปจ้ะ ค่อยๆทยอยใส่ไปนะเพื่อนๆ ผัดพอให้เขายุบแล้วก็ใส่ต่อจ้ะ ผัดไปน้ำผักเขาก็จะออกนะเพื่อนๆเพราะว่าผักจอยมันไม่ได้แห้งไง มันสะเด็ดน้ำไม่หมดไง ใส่มะเขือเทศลงไปจ้ะ กะเอา วุ้นเส้นจะใส่ลงไป กระทะจอยจะเอาใหญ่กว่าเตาไม่ได้นะเพื่อนๆนะต้องกระทะขนาดนี้จ้ะ หัวเตามันเล็ก ปรุงรสด้วยรสดีจ้ะ น้ำตาลทรายใส่ลงไป ซีอิ๊วปรุงรสฝาเขียวจ้า ใส่ลงไปเยอะๆ มันจะได้เข้มข้น น้ำมันหอยจ้า ซีอิ๊วดำจ้ะ ใส่ลงไป อันนี้เมนูแรกจ้ะ เสร็จละ จะผัดพริกแกงก่อนจ้ะ ใครจะผัดพริกแกงด้วยกะทิก็ผัดหัวกะทิก็ผัดนะเพื่อนๆนะ จอยจะผัดใส่น้ำมันพืชจ้ะ จะใส่หัวกะทิก็ได้ ไม่ใส่หัวกะทิก็ได้จ้ะ ผัดแบบไหนก็ได้จ้ะนะ แบบใส่น้ำมัน หรือจะใส่หัวกะทิก็ได้ มันไม่มีผิดไม่มีถูกจ้ะ การทำอาหารแล้วแต่คนชอบนะ บางคนบอกว่ากลัวมันใส่แต่น้ำมัน ก็ไม่ต้องใส่ก็ทำด้วยหัวกะทิ คุณเคยทำใส่ผัดด้วยหัวกะทิ คุณก็ผัดด้วยหัวกะทินะ การทำอาหารจะมาบอกว่าคนนู้นทำผิดคนนั้นทำ ทำถูกมันเป็นไปไม่ได้จ้ะ แต่ละบ้าน แต่ละครอบครัว แต่ละพื้นที่ ทำกินไม่เหมือนกัน เขาชินแบบไหน เขาถนัดแบบไหน เขาก็ทำในสไตล์ที่เขาอยากจะกิน อยากจะ อยากจะกินแล้วมันก็แบบ เคยกินมาอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม ผัดพริกแกงก่อนจ้ะ ให้หอม ทำสองเมนูจ้ะ จอยก็ ผัดประมาณนี้จ้ะ หมูติดมันนี่แหละจ้ะ มันนุ่ม ใส่กะทิลงไปจ้ะหัวกะทิจ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้จอยไม่ได้ซื้อไอ้กะทิไทยมาจอยก็จะใช้ของ ตามห้างนี่แหละจ้ะ มันก็จะเป็นหัวหัวกะทิมันก็จะแข็งๆเพราะว่าอากาศมันเย็นนะ มันก็จะเป็นไข่จ้ะเนี่ยอย่างเงี้ย จอยจะใส่เกลือแทนน้ำปลาตลอดนะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำตาลทรายจ้ะ ผงชูรส ใส่ลงไปจ้ะ ใส่น้ำปลามันคาวไงฝรั่งเขาไม่ค่อยกินน้ำปลากันเท่าไหร่จ้ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เกลือแทนน้ำปลา ความหวานความมันความเค็มก็ แล้วแต่ เพื่อนๆปรุงเอาเลยนะ ชอบรสชาติแบบไหนจอยก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ใบมะกรูดจ้ะใส่ลงไป ทำเผ็ดมากไม่ได้จ้ะเดี๋ยวย่ากินไม่ได้เนาะก็ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวย่าเดี๋ยว จอยจะกินไม่ได้จ้ะเพราะจอยก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้มากเหมือนเมื่อก่อน นี่ก็สุกแล้วจ้ะ พะแนง พะแนงหมู ผัดไอ้นี่วุ้นเส้นผักหมูจ้ะเนี่ย ก็ประมาณนี้ดำหน่อยจ้ะ คือกลางคืนน่ะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนๆมันมืดละข้างนอกจอยก็มาทงมาทำกลับมาจากธุระก็มาทำเลยจ้ะนะเดี๋ยวก็จะเอาใส่ให้เย็นแล้วก็จะใส่กล่อง เตรียมเอาไปบ้านย่าจ้ะแบ่งไว้ให้น้องแอนกับพี่แอนดี้นิดหน่อย แล้วจอยก็จะเอาไปกินกับย่า ก็ สองเมนูจ้ะเพราะว่า ไปอ่ะย่าเขาทำอาหารไม่ได้ไงเพื่อนๆนะเขาก็ยังไม่ได้หายดีคือเขายังยกอะไรไม่ได้ยังแบบไปยกของทำอาหารให้ให้ลูกให้ลูกสะใภ้กินไม่ได้นะ จอยก็ทำไปเองนี่แหละจะสะดวกเราสะดวกด้วยเพื่อนๆนะจอยสะดวกด้วยทำให้ย่ากินอย่างเงี้ยจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย